นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
วันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม 2566 ถึงวันอังคารที่ 2 มกราคม 2567 นี้ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี สวดมนต์ข้ามปี เทศมหาชาติ และงานปิดทองหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ภายในวัดทอดณวัดบ้านลวดสามัคคีธรรม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรี วันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม 2566 เวลา 23 นาฬิกา สวดมนต์ข้ามปี วันจันทร์ที่ 1 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที พิธีบวงสรวง เวลา 18 นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์เย็น วันอังคารที่ 2 มกราคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด .com
2567 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาที เทศมหาชาติ โดยพระอาจารย์ราชัน กลางคืนสนุกสุดมันกับรำวงย้อนยุคคณะขวัญเมืองสุพรรณ
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลริบมาเรือนหอปลูกรอการดา เรือนหอปลูกรอการดา ขันหมากจะมาวิวาให้สุขเออ
และมีโต๊ะจีนสั่งจองได้โต๊ะละ 1,000 บาท อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม 2566 ถึงวันอังคารที่ 2 มกราคม
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com
2567 ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี สวดมนต์ข้ามปี เทศมหาชาติ และงานปิดทองหลวงพ่อใหญ่ชัยมงคล เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ภายในวัด ทอดณวัดบ้านลวดสามัคคีธรรม ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรี ทอดผ้าป่าสามัคคีได้ตลอดทั้ง 3 วัน แล้วอย่าลืมมาพบกันนะคร
พัวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร
บ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com